สร้างสรรค์ ขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
โยกไปใจ โยกไปใจ เขาบอกว่าเวลามัน มี มี เสียดายนะครับจังหวะ ขอเจียเจียไปมาก มันหักเลย นะ เอาหันหน้ามาคุยสอนราชวงศ์ต่อเลยนะครับรูปลักษณ์แบบนี้ อ่ะเอาไปสร้างนะครับ รอเวลาอีกจากทีมงาน
คุยสอนราชวงศ์นะท่านคุยสอนราชวงศ์เลยนะครับ ตอนนี้ก็ล่ำน้อยๆ เลยนะครับ
เคลื่อนพ้นด้วยท่านเด้อนะครับ
ตามลงมา ตั้ง สี่ร้อยห้าคะแนน
อ่าจุดมืดนะครับ
หลังจากที่เขารอคอยกันมาสองปีเต็มๆ
สามร้อย
ขึ้นสูงลงซาซา
สามหก
ทำเวลาได้หลาย
สามหกสามหก
บั้งไฟพร้อมพี่น้องพร้อมความปลอดภัยตกลงทุกวันเรียบร้อย ขอให้ทีมงานและเทวดาจงโชค สาม
สามหกสามหก
สองหนึ่งไป
สามหก
เป็นเป็นตรงเตงปฏิเขาเมฆจักหน่อยนะครับ
เพราะว่าท่านพี่น้องเห็นพร้อมกันนะครับ
กันไปลุ้นกันไปท่าน
ครับเทวดา ชื่อนี้ ไม่ได้ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับ
ฝีมือล้วนๆนะครับ
เคลียร์กันนะครับ สบายใจได้ โอ้ทดเวลาให้เด้อแทนบ่ได้เบิ่งโดนล่ะ ทดเวลาให้น้ำแน่
เออเดี๋ยวสิบวกให้น้ำง่าย
อ่า
ปล่อยมาทางนี้ก็ได้แน่นอน
เอาชัดเจนเชิญ
ปล่อยมาทางนี้เลย จังเป็นเบาดี บอเบียดบอเสียดกับเลขที่พี่น้องคุยกันนะครับ ใสสะอาดและเท่านสูงไปไม่ขึ้นไปประมาณสองสามวานะครับฝ่าเท้า เริ่มกระทบไปไหม ลดระดับ อัง โอ้ยบอกคือคนเลขบาท สี่ร้อยสามสิบคะแนน
นี่คือทีมงานเผยวังหิน เอาเรียบร้อยนะครับขออนุญาตท่าน ขึ้นสูงสูง ลงสาทำเวลาได้หลายๆขอทีมงานเผยวังหินจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
จะยังเป็นอย่าง แล้วก็ดันโต ไปดันสูงมันไงเนี่ยตุ้ยเอ้ย ฮะ ทีมงานจดจำคนไป การว่าหามีความเบานะครับแต่ องศาสปีดการเป็นโตบอดีเท่าที่ควร นะครับเป็นจวดจ้าน วนอยู่นะครับแต่กลุ่มก็ประมาณว่าเศษ วนเตี้ยวเตี้ยวเลย
เอาไปกันไปเรื่องพี่น้องมันกันไปนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเผยวังหินเพราะว่าผลการแข่งขันที่ออกมาเป็นจังไรกระซาง ขอให้เขาสู้ต่อไป เบิ่งกันไป
ฮะเกินเข้าไปหนึ่งร้อยวินาที
เออ ไปหัวเป็นตัวเวียนตะวนรอบยังจับ
สามหาสิได้กินเขาอยู่หรอกเนาะ
ลงของเก่าคนแทน นี่ฝาพื้นเดียวนะครับอีกสี่หาว่าจะลงมากระทบกลุ่มฝ่ายแจ้ง
เวลาตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้กำลังได้สองร้อยแปดสิบห้านะครับ กำลังได้นะครับยังบ่ทันถึงสามร้อย สามร้อยบ่หลาย สามร้อยน้อยๆนะครับ นี่ชัดเจนท่าน ไม่ต้องโศกันนะครับ นะครับ ตามมา ตั้ม สามร้อยสิบห้าคะแนน
ชัดเจนนะครับพี่น้องสบายใจได้นะครับ สปีดต่อขึ้นท้องฟ้าแน่นอนนะครับ
สี่หกสี่หก
เพียงคนสุดท้ายนะครับแต่ลงจากฐาน บอกกล่าวเจ้าที่ฐานแม่นางธรณีน้อยธรณีไงเป็นที่เรียบร้อย ทุกบอกทุกบอลนะครับเรียบร้อยนะครับขออนุญาตนะครับ ขึ้นสูงสูง ลงสาสาเวลาได้เยอะ
นี่เด้นี่เด้
เดียหาเบิกฟ้า
นี่นี่
สามสองหนึ่งไป
ให้หาร้อยนี่ไปนี่นี่หกห้าเลย
เพดานสูงหรือว่า มันขึ้นบ่สุด แต่ว่ามันกันติดฐานนิดๆนะครับ
นั่งในฐานนิดๆนะครับเมื่อกี้
อ่า
โอ้เลยเว้ย โอ้ทำนี่เสร็จเลยนะ
บางมีบ่ถึงเมฆหรือมันเป็นมาเข้าตอนนี้บ่
โอ้ทำนี่เสร็จเลย
เริ่มจะหาหมองอยู่หมองนอนแล้วนะครับแต่ว่าควันยังติดหนาไป เออเพดานมันดีบ่จ๊ะเบิ่งไป
อธิษฐานนิดๆนะครับบางที่ มีผลหรือบ่สามารถ ที่จะบอกได้นะครับ ระบบการทำงานต่อเนื่อง ลมโตลงมาระบบการเผาไหม้ยังบ่สิ้นสุด เสียขา ควันเริ่มจางออกบางออก เอาเก็บตัวใหญ่นะครับ เป็นกันไปนะครับ
การว่าหางเริ่มนะครับแต่ว่าบนตาเปล่ากับพ่อเห็นนะครับ หัวด้านซ้ายหางด้านขวาแต่ตุ้มก็สมมาตรเศษ
เบาดีนะครับพี่น้อง เบิ่งกันไป ระบบการเผาไหม้เกิด เปิดเริ่ม ควันใหม่ลุกการเผาใหม่เผาหนานะครับช่วงแรก ยังดันโตนะท่านเด้อ ยังดันโตนะครับ
ยังบ่ปากวันนะครับ ดันโตนิด
การพลาดแล้วนะครับ ตามกระทบนะครับ ตามลงมา ตั้ม ตกตักตกแดง สามร้อย ห้าสิบคะแนน
ไปทีมงานอูรเจไรทิพย์จบจบ สาม สองหนึ่งไป ยันประเทศไทย
เงินมันหน่อยตัวละครับ
อันเสียใจเด้อตามพวกบ้านเบิร์ด
โอ้ยยังสูงอยู่
สปีดโตได้เนียนมาก
โอ้ยกูปัญหา
ล้างไปลูกล้างให้สะอาด เออหามองอยู่มองเศร้า ห้าสิบวิห้าสิบเอ็ดวิสมมาพาควรนะครับเลี้ยลูกเลี้ย
เงินสี่สิบห้า
ตำแหน่งหานะครับเกิดโตไต่กลุ่มวันประมาณสองว่า ไทยที่มันบาดเล็กน้อยเด้อยังไง
หนึ่ง สองร้อยห้าสิบไป เบิ่งไปท่านเบิ่งไปเบิ่งน้ำกันอยู่นี่ละ เปิดไปเด้อสามร้อยน้อยเลยนี่ ตอนนี้ได้เจ็ดสิบแล้วนะครับ เล่นกับปานหู เล่นใส่หมองได้ เราพัก นี่อยู่นี่เห็นเบิดนะครับพี่น้องบ่ต้องไปคะนิ่งเด้อท่าน เก้าสิบผ่านไป นี่เห็นเลยนะครับ ตามลงมา ตั้ม สามร้อยห้าคะแนน